สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 994 ครับ 5,500 บาทเอาของตามภาพนี้กลับไปได้เลย แต่ถ้าหากภาพมันยังบอกไม่พอ รอดูข้อมูลในคลิปนี้เลยครับ เราจะรีวิวอย่างละเอียดให้คุณผู้ชมเลยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า ID ที่ 994 ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปเติมเอง 5,500 บาท ไม่มีทางที่จะทำให้คุณได้ของขนาดนี้ ID นี้ฮีโร่ก็ครบทุกตัว skin ตำนานไม่ว่าจะเป็น S Team ของไอริของ r o r i a l มีหมด skin พวกแพงๆ ไม่ว่าจะเป็น Last มวยไทย คิวเลนตำรวจมาหลอดหุ่นยนต์ หรือ skin อื่นๆอีกมากมาย ID นี้ทำการเติมสุ่มได้เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมซื้อ ID นี้ไป ยังไงยังไงก็ประหยัดไปเยอะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้ฮีโร่ 107 ตัวพูดสั้นๆว่าครบทั้ง ROV ในตอนนี้ skin มี 200 ตัวครับ rank ปัจจุบัน Conqueror ยังไม่ได้ทำการ re-season นะครับ ก็คุณผู้ชมที่ซื้อ ID นี้ต่อไปก็ไป re-season แล้วก็เก็บในส่วนของ rank season ใหม่ได้เลยนะครับฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นมีไวโอเลตวูคองเทวนากิลดอซูกาลาสไอริแวลไฮนะครับหรือแวนนะครับนาคอสมอทอสคิวเลนซิลแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายครับ อันนี้เราดูคร่าวๆพอเนาะประวัติการเล่นข้ามไปมีสกอร์การเล่นโหมดต่างๆ ก็ตามนี้เลยครับ จัดอันดับ Grand Battle Challenge of Valor นะครับ 10v10 แล้วก็โหมดอื่นๆตามนี้ ใครดูไม่ทัน stop ภาพนะครับ ส่วนสกอร์ MVP Legendary Penta Kill Quad Kill ด้านบนมีแสดงผลดูได้เลยนะครับทีนี้มาดูกันที่ฮีโร่และ skin ครับ ในด้านของฮีโร่นะครับ พูดสั้นๆครับ ครบทั้ง ROV ตอนนี้คือมันมีทุกตัวจริงๆ และถ้าอนาคตภายภาคหน้า เอ้ย มีตัวใหม่เข้ามา เหรียญในเกมยังเหลืออีก 43,000 คุณผู้ชมสามารถซื้อตัวละครใหม่ได้อีก 2 wave เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าโคตรคุ้มครับในด้านของ ID นี้ ถ้าคุณผู้ชมเน้น ID ที่ฮีโร่เยอะราคาถูกๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ในส่วนของ skin ใน ID นี้ก็ไม่แย่นะครับฮีโร่มีเท่าไหร่ skin มีเยอะกว่าเท่าตัวครับ skin มีทั้งหมด 200 ตัวที่เป็น rare ก็มีล่อไป 92 ตัวแล้วครับ แทบจะเกินครึ่งเลยนะครับมาดูกันว่า 92 skin rare และ 200 skin รวมเนี่ยมันมีอะไรบ้างสำหรับ skin ทั้งหมดนับตั้งแต่ ลาวิลี่สเก็ตเตอร์บอยเนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยจะเป็น skin ที่มี ID เนี่ยใน ID ROV ตัวนี้ทั้งหมด ผมจะเลื่อนให้ดูก่อนสำหรับคนที่รู้ว่า skin ไหน rare อยู่แล้วก็ดูช่วงนี้เลยนะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่า skin ไหน rare ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวหลังจากเลื่อนไปจนถึงล่างสุด เพราะบางคนเขารู้อยู่แล้วว่า skin ไหน rare skin ไหนไม่ rare ดังนั้นการที่ผมมาอธิบายมันอาจจะเสียเวลาเปล่านะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจถ้าใครแบบเอ้ยยังไม่รู้ว่า skin rare ตัวนี้มันหายากยังไง ก็รอผมเลื่อนถึงล่างสุด ผมจะรีวิวให้อีกรอบหนึ่ง โอเค นี่คือ skin ทั้งหมด ใครดูไม่ทันปรับภาพเป็น HD และกด stop นะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับ ในด้านของ skin limited ของแวนเนี่ยมี 2 ตัวเลยนะครับเรียวมาโรสปาร์ตี้ก็มีด้วย skin Snow Festival ของวีล่า Snow Angel อันนี้เป็น skin ยุคแรกของเกม RoV นี้มีด้วยนะครับ รวมถึง skin Esteem ในตำนาน Sakura Fubuki Go Edition ของไอริเป็น skin Esteem ตัวแรกของเกม RoV และเป็น skin Esteem ที่มีราคาในการสุ่มสูงมากๆ ได้ค่อนข้างยาก ดังนั้น ID นี้มีให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไปสุ่มสักบาทเดียว limited ของวูคองร่าง Arctic Thunder นะครับหรือร่างหิมะน้ำแข็งที่เป็นสายฟ้ามีด้วยนะครับฮายาเตะพีตาโขนทำการสุ่มกิจกรรมได้เป็นที่เรียบร้อยซูก้าโชกุนเทวนัส Kingdom Guardian Valor มีหมดเลยครับ ก็จัดเต็มครับ ในส่วน Limited Dark Legion ของ Violet Violet Sprinter ร่างแจกฟรีมีด้วยครับ Esteem ของ L'Oreal Divine Grace นะครับ Rebirth อันนี้เป็นหนึ่งใน skin ที่หายากที่สุดของ L'Oreal ในตอนนี้ อันนี้คุณจะได้ไปด้วยเลย ถ้าชอบเล่น mage ID นี้มี skin นี้ให้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบ skin เมื่อครู่นี้ เรามีในส่วนของ Halloween Scream ของ L'Oreal ให้ด้วย ซึ่งหายากไม่ต่างกันนะครับ แต่ความ rare ก็ต้องยกให้ Esteem มากกว่า Supreme ในส่วนของ Last Frostbite กับ c r i n a c มีด้วย skin ครบรอบ 2 ปีของ Viv นะครับนาตยาคริสต์มาสเลดี้มีให้ด้วยนะครับ skin Supreme skin limited ต่างๆนะครับ รวมถึง limited จาก Valor Pass season ก่อนหน้านี้ Cosmos Astra Walker ของลาวิลลี่นะครับ ก็ได้ไปด้วยนะฮะ limited มาลอตในตำนานเดชวอมอันนี้ได้มาด้วยเช่นเดียวกันใน ID นี้นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเจอ skin ตำนานอีกเพียบเลยนะครับ Limited Snow Festival Valor Pass skin และเลื่อนขึ้นไปอีกก็จะเป็น skin โซน Limited ไอ Legend กับ Ultimate Skin นะครับ เตี๋ยวเซียนแบทแมน Ultimate YO Legend นู่นนี่นั่น Last มวยไทยก็ทำการเติมสุ่ม ไม่ใช่สุ่มสิ เติมซื้อนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกมาลอดหุ่นยนต์ก็มีใน ID นี้ครับ ก็ถ้าคุณชอบเล่นมาลอดนะครับ ID นี้มี skin นี้ตอบโจทย์คุณเลยนะครับ แล้วก็ยังมียอนร่าง Ultimate Demon Archer Legend ของ skin Butterfly มูลาทาราซิลนะครับ เทนนะครับแวนนะครับ Ultimate Skin ของ L'Oreal นะครับ Legend ของเกรไอของซูเปอร์แมนของซูก้านะครับ Legend ของกาลี Ultimate Skin อย่างคิวเลนไดสโทเฟียหรือคิวเลนตำรวจนะครับ ได้ไปด้วยนะ แล้วก็ Florentino Interstellar Conceal อันนี้ก็สวยๆเลยก็จะได้ไปด้วยเช่นกันนะครับ เลื่อนไปยังเจอ Ultimate Skin ของลิเลียนาอีกนะครับ ในส่วนของนาคอสไซเบอร์คอเนี่ย ID นี้ปั้นไว้ที่เลเวล 4 แล้วเพียงแค่เลเวลเดียวเท่านั้นก็จะกลายเป็นเลเวล 5 ตันนะครับ ก็ถือว่าเยอะครับ แล้วก็สงกรานต์ตูเรนแอสตาวอลเกอร์ก็ทำการเติมซื้อไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับ skin ใน ID นี้นะครับ คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วล่ะว่าตอบโจทย์ไหม 5,500 บาทเองครับ คือได้ทั้งในส่วนของมวยไทย ในส่วนของคิวเลนตำรวจ ในส่วนของไอริทองลอเรียลเอสตีมนะครับ และ skin rare ตำนานต่างๆ อีกเพียบที่อัดแน่นไปใน ID นี้ Legend เอ่ย Snow Festival เอ่ย Valor Pass เอ่ย Supreme เอ่ยนะครับ ดังนั้นมันคุ้มกับการที่คุณผู้ชมต้องไปเติมเองอยู่แล้ว นี่คือในข้อดีในส่วนฮีโร่และ skin ฮีโร่ครบทุกตัว skin rare ก็ไม่น้อยหน้าครับ ในส่วนของ rune ใน ID นี้มีจำนวนสูงมากๆถึง 250 ชิ้นที่เป็น rune ระดับเลเวล 3 ดังนั้น ID นี้พูดง่ายๆเลยครับว่า rune ครบทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของแถวแดง rune เวท rune โจมตี rune เจาะเกราะมีหมด rune cri มีทั้ง 2 รูปแบบ Golden Body ที่เป็น rune tank มี Desolate ก็มี Awake ที่เป็น carry ตีเร็วเน้น cri ด้วยมีครับ ในส่วนของ rune แถวม่วงนะครับ rune โทนที่เน้นพลังชีวิตและอัตรา cri มี Blood Magic ของสาย mage มีนะครับ rune ดูดเลือด Essence Reaver มี Protect พวก rune สาย tank rune สาย support มีหมดนะครับ Assassinate กับ Spirit นี่มีทั้งคู่เลยนะครับ ตันหมด ในส่วนของ rune แถวเขียว Great Wall ที่เน้นเกราะมีครับ Prowess ที่เน้นพลังชีวิตมีครับ Secret Incantation อันนี้พลังเวทและลบ cooldown มีทั้งคู่ หรือจะลบ cooldown อย่างเดียวอย่าง rune Purity มีด้วย Dragon Claw rune สายเจาะเกราะร้อยนู่นนี่นั่นมีครับ Stain สายเจาะเกราะเวทมี Magic Heart กับ Holy Light เนี่ยนะครับสามารถผสมกันจัดเป็นสาย rune พวกเวทแวมไพร์หรือว่าเป็น rune พวกต้านทานเวทก็จัดได้อีกนะครับและผมบอกเลยนะครับว่า ID นี้เนี่ยมันสามารถจัดให้ rune เนี่ยแทบที่จะครบทั้งเกม ROV ได้เลยอ่ะผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ Eternity เนี่ย ID นี้มันมี0ชิ้นใช่ไหมครับ การที่เราจะปั้นจากเวล1ไปเป็นเลเวล3เนี่ยนะครับ ต่อชิ้นเราจะต้องใช้ในส่วนของอัพขั้นเนี่ย 4,975 เหรียญถูกไหมครับ 4,975 ผมขออนุญาตเข้าเครื่องคิดเลขเลยครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา 4975 ต่อครั้ง เราจะเอาไปหารกับ 294,000 ซึ่งเป็นชิ้นส่วน rune ที่มีนะครับ 294 ตึกตึกตึกหาร 4975 รหัสนี้สามารถใช้เฉพาะชิ้นส่วน rune อย่างเดียวเลยนะ ในการซื้อ rune 3 เพิ่มได้อีก 60 ชิ้นครับ 59 ชิ้นครับ แต่ผมปัดเองเพราะว่ามันเกือบเกือบอ่ะ ตีว่า 60 ชิ้น มันได้ 60 ชิ้นนะคุณนะครับ นั่นแปลว่า Eternity ดันให้ 10 ได้เลยนะครับ Herculean Power ดันให้ 10 ได้เลย Great Wall ซื้ออีก 2 ดันให้ 10 ได้เลย Immortal ดันให้ 10 ได้เลย Fear กับ Prey กับ Colossus ดันให้ 10 ได้หมดเลย พูดง่ายๆ ID นี้นะครับ สามารถดันให้ rune แทบจะครบทั้ง ROV ได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นซื้อ ID นี้ไป rune แทบจะตีว่าครบทั้งเกมได้เลยอะ่ะ เพราะงั้นคุ้มมากๆนะครับ ในราคา 5,500 กับ rune ที่คุณได้ไปขนาดนี้ เมื่อยปากเลยครับ แล้วก็ในส่วน rune กลับไปอีกรอบหนึ่งช่อง rune ใน ID นี้นะฮะ ก็มีจำนวนที่ 30 ช่องครบ จัดได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ rune สายเวทสาย crit คุณจะเอาอะไรเลือกจัดได้ตามที่คุณต้องการได้เลย ช่องมันครบเลย และในส่วนของคลังของรหัสนี้มีพวกบัตรเปลี่ยนชื่อ EXP คูณ 2 บัตรเช่า skin นู่นนี่นั่น เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ เอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ค่า บัตรเปลี่ยนชื่อมี 19 ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน 6 ใบ ดังนั้นซื้อ ID นี้ปุ๊บ เปลี่ยนชื่อในเกมได้ปั๊บ โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทเดียว และเปลี่ยนได้หลาย ๆ ครั้งด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจีปาถะจากกิจกรรมต่าง ๆ นั่นเอง โอเค คุณผู้ชมดูมาจนถึงตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่ารายละเอียด detail ของ ID ROV ตัวนี้มันมีอะไรบ้างหลักๆ ดังนั้นโคตรคุ้มครับ ผมไม่พูดเยอะเลยคุ้มมากคุ้มมากๆ ก็ ID ที่ 994 ตัวนี้ 5,500 เอาทั้งหมดไปเลยฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ข้อมูลใน ID นี้คือครบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมล ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ เราส่งมอบให้ลูกค้าทั้งหมด ดังนั้นซื้อไปเนี่ยข้อมูลทุกสัดส่วนจะถูกเปลี่ยนไปของคุณทันที ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อมาสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจเจเติมเกม หรือ search ที่ description ใต้คลิปนี้เลยครับ รายละเอียดใต้คลิปนี้เราจะมีลิงก์แฟนเพจแนบไว้อยู่ ก็ดูรายละเอียดและ inbox มาสั่งซื้อ ID นี้กับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ID ROV ตัวที่ 994 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ